ความเข้าใจเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานในปัจจุบัน ภายหลังการค้นพบโปรตอนและนิวตรอน นักฟิสิกส์เข้าใจว่าอนุภาคทั้งสองเป็นอนุภาคมูลฐาน ซึ่งหมายถึงอนุภาคที่ไม่ได้ประกอบขึ้นจากอนุภาคชนิดอื่น และไม่มีโครงสร้างหรือองค์ประกอบภายใน แต่ในเวลาต่อมา เมื่อเทคโนโลยีของเครื่องมือค้นคว้าวิจัยได้มีการพัฒนามากขึ้น นักฟิสิกส์ได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่า โปรตอนและนิวตรอนมีองค์ประกอบภายใน อีกทั้งได้ค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ๆ อีกกว่าร้อยชนิด จากอนุภาคหลายร้อยชนิดที่ได้รับการค้นพบ นักฟิสิกส์ได้พยายามทำความเข้าใจธรรมชาติของอนุภาคเหล่านี้นานหลายทศวรรษ จนในที่สุดพวกเขาได้พบว่าอนุภาคจำนวนมากที่ค้นพบประกอบด้วยอนุภาคมูลฐานไม่เกิน 20 ชนิด และพวกเขาได้สรุปแนวคิดและทฤษฎีต่างๆ ที่ใช้อธิบายพฤติกรรมและอันตรกิริยาระหว่างอนุภาคมูลฐานเหล่านี้ ภายใต้กรอบของแบบจำลองที่เรียกว่าแบบจำลองมาตรฐาน ในแบบจำลองมาตรฐาน อนุภาคมูลฐานได้รับการแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ อนุภาคสสาร อนุภาคสื่อแรง และอนุภาคฮิกส์โบซอน อนุภาคสสารและอนุภาคฮิกส์โบซอน กลุ่มของอนุภาคสสารและอนุภาคฮิกส์โบซอน เป็นกลุ่มของอนุภาคในแบบจำลองมาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วยอนุภาคต่างๆ 1. ควาร์ก มี 6 ชนิด ได้แก่ ควาร์กอัพ ควาร์กดาวน์ ควาร์กชาร์ม ควาร์กสเตรนจ์ ควาร์กท็อป ควาร์กบอททอม บางแหล่งเรียนรู้เรียกควาร์กบอททอมว่าควาร์กบิวตี้ และเรียกควาร์กท็อปว่าควาร์กทรูธ 2. เลปตอน ซึ่งคำว่าเลปตอนมาจากคำในภาษากรีกที่แปลว่าเบา หมายถึงอนุภาคที่มีมวลน้อย ซึ่งในแบบจำลองมาตรฐานมีเลปตอน 6 ชนิด ได้แก่ อิเล็กตรอน มิวออน ทาว อิเล็กตรอนนิวทริโน มิวออนนิวทริโน ทาวนิวทริโน อนุภาคฮิกส์โบซอน เป็นอนุภาคที่เกี่ยวข้องกับอันตรกิริยาที่ทำให้อนุภาคมูลฐานต่างๆ มีมวลอนุภาคฮิกส์โบซอน มีมวลที่เป็นกลางทางไฟฟ้า และเป็นอนุภาคสุดท้ายที่ได้รับการค้นพบในแบบจำลองมาตรฐานจากการใช้เครื่องเร่งอนุภาค เร่งให้โปรตอนมาชนกันที่พลังงานสูงแล้วควบคุมให้มาชนกันอีก ซึ่งทำให้มีอนุภาคจำนวนมากพุ่งออกมา ผ่านเครื่องตรวจวัดอนุภาค ที่นำผลการตรวจวัดไปวิเคราะห์ เพื่อยืนยันการค้นพบอนุภาคฮิกส์โบซอน อนุภาคสื่อแรงและแรงพื้นฐานในธรรมชาติ อนุภาคสื่อแรงเป็นกลุ่มอนุภาคกลุ่มหนึ่งในแบบจำลองมาตรฐาน ซึ่งประกอบไปด้วย 1. กลูออน เป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงเข้ม โดยกลูออนเป็นกลางทางไฟฟ้า ทั้งนี้แรงเข้มเป็นแรงที่ยึดเหนี่ยวควาร์กให้อยู่รวมกันในโปรตอนและนิวตรอน และเป็นแรงพิสัยใกล้ประมาณ 10 ยกกำลังลบ 15 เมตร แรงเข้มจัดว่ามีค่าความแรงมากที่สุดในแรงพื้นฐานทั้งหมด และเป็นแรงที่รับรู้ได้เฉพาะควาร์กเท่านั้น 2. W โบซอน และ C โบซอน เป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงอ่อน โดย W โบซอนมีทั้งชนิดที่มีประจุไฟฟ้าบวกและประจุไฟฟ้าลบ ส่วนซีโบซอนเป็นกลางทางไฟฟ้า ทั้งนี้แรงอ่อนเป็นแรงที่เกี่ยวข้องกับการสลายให้รังสีบีตาของธาตุและไอโซโทปกัมมันตรังสี และเป็นแรงพิสัยใกล้ในระดับประมาณ 10 ยกกำลังลบ18 เมตร แรงอ่อนมีค่าความแรงประมาณ 10 ยกกำลังลบ5 เท่าของแรงนั้น แรงอ่อนรับรู้ได้ทั้งเลปตอนและควาร์ก 3. โฟตอน เป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงแม่เหล็กไฟฟ้า โดยโฟตอนเป็นกลางทางไฟฟ้า ทั้งนี้แรงแม่เหล็กไฟฟ้าแตกต่างจากแรงเข้มและแรงอ่อนคือ มีทั้งที่เป็นแรงดึงดูดและที่เป็นแรงผลัก แรงแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นแรงพิสัยไกล นั่นคือ ระดับของระยะที่แรงส่งผลเป็นระยะที่ไกลมาก มีค่าความแรงประมาณ 1 ต่อ 100 เท่าของแรงเข้ม แรงแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นแรงที่รับรู้ได้เฉพาะอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า ข้อสังเกต แรงโน้มถ่วงเป็นหนึ่งในแรงพื้นฐานในธรรมชาติ ซึ่งอนุภาคสสารทุกชนิดรับรู้ได้ แต่แบบจำลองมาตรฐานไม่ได้รวมแรงโน้มถ่วงไว้ เนื่องจากแรงโน้มถ่วงมีค่าความแรงน้อยที่สุด ประมาณ 10 ยกกำลังลบ39 เท่าของแรงเข้ม และมีผลกับอนุภาคขนาดเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับแรงอื่นๆ แต่ระดับของระยะที่แรงโน้มถ่วงส่งผลถึงเป็นระยะที่ไกลมาก เช่นเดียวกับแรงแม่เหล็กไฟฟ้า ทั้งนี้นักฟิสิกส์เชื่อว่าแรงโน้มถ่วงมีอนุภาคสื่อแรงเช่นกัน เรียกว่าแกรวิตอน ซึ่งยังไม่ได้รับการค้นพบ
การอธิบายพฤติกรรมและอันตรกิริยาของอนุภาคมูลฐานโดยอาศัยแบบจำลองมาตรฐาน นอกจากการจัดจำแนกอนุภาคเป็น 3 กลุ่มแล้ว แบบจำลองมาตรฐานยังประกอบไปด้วยทฤษฎีหลายทฤษฎีที่ได้พัฒนามาจากกลศาสตร์ควอนตัม ทฤษฎีสัมพัทธภาพ และอีกหลายแนวคิดทางฟิสิกส์ ซึ่งสามารถใช้อธิบายพฤติกรรมและอันตรกิริยาต่างๆ ได้ โดยอาศัยแนวคิดเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐาน เช่น การที่ควาร์กอยู่รวมกันได้ในโปรตอนและนิวตรอน เนื่องจากมีการแลกเปลี่ยนกลูออน ซึ่งเป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงเข้มยึดเหนี่ยวไว้ โดยควาร์กในโปรตอนประกอบด้วยควาร์กอัพ 2 อนุภาคและควาร์กดาวน์ 1 อนุภาค จึงทำให้โปรตอนมีประจุทางไฟฟ้าเป็นบวก ส่วนนิวตรอนประกอบด้วยควาร์กอัพ 1 อนุภาค และควาร์กดาวน์ 2 อนุภาค จึงทำให้นิวตรอนเป็นกลางทางไฟฟ้าค่ะ ในส่วนของมีซอนแบบจำลองมาตรฐานได้อธิบายว่ามีซอนเป็นอนุภาคสสารชนิดหนึ่ง ที่ประกอบด้วยควาร์กและแอนติควาร์กยึดเหนี่ยวกันไว้ด้วยแรงเข้ม เช่น ไพออนบวก เป็นมีซอนที่ประกอบด้วยควาร์กอัพและแอนติควาร์กดาวน์ ส่วนอนุภาคไพออนลบประกอบด้วยควาร์กดาวน์และแอนติควาร์กอัพค่ะ อีกตัวอย่างของการอธิบายพฤติกรรมอนุภาคโดยอาศัยแนวคิดเกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานในแบบจำลองมาตรฐานคือ ปรากฏการณ์การสลายให้บีตาของไอโซโทปกัมมันตรังสีที่นิวตรอนมีการสลายและเปลี่ยนไปเป็นโปรตอนดังสมการนี้ค่ะ ซึ่งในแบบจำลองมาตรฐานได้ให้คำอธิบายว่า การสลายให้บีตาเกิดขึ้นจากการที่ควาร์กดาวน์ในนิวตรอนได้เปลี่ยนไปเป็นควาร์กอัพ พร้อมกับมีการปล่อย W โบซอนลบ ซึ่งเป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงอ่อนออกมา จากนั้น W โบซอนลบได้สลายให้เป็นอิเล็กตรอนและแอนตินิวทริโนอิเล็กตรอนค่ะ